สวัสดีครับครัวลุงสุครับ ครับ วันนี้เราจะผัดเครื่องในไก่กันนะครับ ผัดเครื่องในไก่ใส่ขิงนะครับ ครับ ส่วนประกอบก็เป็นเครื่องในไก่นะครับ เห็ดหูหนูเลือดไก่นะครับ ขิงต้นหอมนะครับ พริกขี้หนู กระเทียม ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรม ครับทีนี้เราก็จะมาหั่นส่วนประกอบกันนะครับ อันนี้เห็ดหูหนูครับ ต้นหอม ครับขิงนะครับ พริกขี้หนู พริกหนูแล้วก็หั่นซอยนะครับ อันนี้หั่นเป็นชิ้นยาวๆนะครับ อันนี้หั่น หั่นใส่ที่หลังนะครับ ชิ้นยาวๆ ครับกระเทียมเราก็ทุบเอานะครับ ทีนี้เราก็จะไปลวกเครื่องในก่อนนะครับ ลวกก็ เผื่อว่าเวลาเขาทำกระเพาะนะครับ ก็จะมีเศษอาหารเปื้อนเหมือนกัน บางทีก็จะมีกลิ่นคาวได้นะครับ เราก็จะลวกสักแป๊บหนึ่งครับ น้ำเดือดๆลงไปเลยนะครับ เอาเครื่องในลงไปเลยนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ทีนี้ก็จะมาหั่นนะครับ ครับ อันนี้เป็นกระเพาะไก่นะครับ มีตับ มีกระเพาะ มีหัวใจนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเลือดไก่นะครับ ครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มทำกันเลยนะครับ น้ำมันพืชครับ พริกกระเทียม ครับ เราก็จะมา ทอดก่อนนะครับ มาผัดให้เหลืองเลยนะครับ ทีนี้เราจะเอาเครื่องในเราลงเลยนะครับ ลง เลือดครับ ครับน้ำเปล่าครับน้ำเปล่าใส่สักหน่อยหนึ่งนะครับ ครับขิงครับ ทีนี้เราก็จะปรุงนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ครับก็ลองชิมดูนะครับ ครับเสร็จแล้วทีนี้เรารสชาติพอดีแล้วเราก็ใส่พริกกับต้นหอมนะครับ เมนูเมนูนี้จะหอมนะหอมขิงนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับตักเสิร์ฟเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ ผัดเครื่องในไก่ใส่ขิงนะครับ ครัวลุงสุนะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ